คนวันนี้แพรจะมาสอนทำ Homemade Mayonnaise กันนะคะ Homemade Mayonnaise จะมีสองสูตร สูตรแรกก็คือใช้ไข่แดงอย่างเดียว แล้วก็สูตรที่สองก็คือใช้ไข่ทั้งฟอง แต่สูตรที่แพรจะมาแชร์วันนี้ก็คือใช้ไข่ทั้งฟอง เอ่อ ก็คือไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็สองช้อนชา white wine vinegar แต่แพรไม่มี แพรก็จะใช้ rice vinegar นะคะ สองช้อนชา จากนั้นก็จะมีตัวดีจอนเอ่อมัสตาร์ดนะคะ ก็คือหนึ่งช้อนชาค่ะ ก็อันนี้เป็นตัว base พื้นฐาน จากนั้นก็จะมีสอง dl น้ำมันนะคะ ก็เป็นน้ำมันอะไรก็ได้ หรือจะเลือกน้ำมันที่ดีกับสุขภาพก็แล้วแต่นะคะ ก็คือน้ำมันรำข้าวอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีตัวปรุงรสก็คือตัวเกลือสองประมาณสองหยิบมืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวพริกไทยดำหนึ่งหยิบมือ อันนี้ก็รสชาติปรับตามชอบได้ ไม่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  fix ตายตัวนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันค่ะ ค่ะ เราก็มาดูวิธีการทำกันนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ ก็ตอกไข่ใส่ลงไป จุ๊บหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็เราก็ใส่น้ำมันใส่ตัว white wine vinegar ลงไป แล้วเราก็ใส่ดีจอนมัสตาร์ดลงไป ก็ ประมาณนี้นะคะ จากนั้น เราก็ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน อ่า ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ แพรใช้ตัวตัวปั่นมือเนาะ แต่จริงๆใช้เครื่องปั่นก็ได้ โอเค เรียบร้อย จากนั้นเราก็ค่อยๆเทน้ำมันนะคะ ทุกคนลงลงไปแบบนี้เนาะ อ่ะ เราก็ได้ตัวมายองเนสตัวเป็นเบสมาแล้ว จากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปเนาะ พาก็ กะเอา ประมาณสองหยิบมือโดยประมาณ แล้วก็ ตัว พริกไทยหนึ่งหยิบมือ อีกนิดนึง อ่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตีมันให้เข้ากันเนาะ แล้วก็มายองเนสเราก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะได้ texture แบบนี้เลยเหมือนที่เราซื้อสำเร็จรูปเลยค่ะ ก็ นี่ก็คือวิธีการทำมายองเนสแบบง่ายๆค่ะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ จะใช้มะนาวก็ได้ แต่ว่ารสชาติมันก็จะแตกต่างไปเหมือนใช้ใช้น้ำมัน ตัว rice vinegar มันก็จะมีรสชาติที่ต่างไปจาก white vinegar อย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็ไม่ได้มีถูกมีผิดเนาะ มันก็อยู่ที่ว่าเราไปใช้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย และเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ จะมาสอนทำ มายองเนสที่เป็นซอสต่างๆ หมายถึงว่าใส่รสชาติเข้าไปแล้วเอาไปใช้กับไก่ย่าง เนื้อย่าง หรือว่าเป็นแบบ appetizer อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาทิตย์หน้าแพรจะสอน การทำอาหารอะไรที่แบบใช้มายองเนสไปเป็นซอสนะคะ ไว้เจอกันอาทิตย์หน้า